อยากรู้จริงๆว่าตกลงมันมีปัญหากันจริงๆไหม ไอ้เพื่อไทยกับไอ้ภูมิใจไทยมันมีปัญหากันจริงๆไหม
เอาต้องย้อนไปก่อนย้อนไปเหตุการณ์ ชนวนสำคัญมันคือเรื่องพรบ Entertainment Complex
เออ
คาสิโนคาสิโน
ที่เข้าสภา
เออ
ครับ
อาคาสิโนนั่นแหละแต่ฝรั่งมันเรียก
เออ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 
Integrated Resort นะมันเรียกแบบนะ
อินเทอร์เกรตรีสอร์ทแหละโอ้โหเรียกเท่ไว้เรียกเท่ไว้
เรียกหรูมากเลย วันที่ประชุมสภาใช่ไหมสมัยวาระหนึ่ง
ครับ
เออ
วาระหนึ่ง ก่อนหน้านั้น1วันเนี่ยคุณทักษิณเช็คแล้วรู้แล้วว่า ภูมิใจไทยไม่เอา
ไม่เอาใช่
ประชาชาติก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ฮะ
ประชาชนไม่เอาอยู่แล้วเขารู้ก่อนเลยว่าภูมิใจไทยไม่เอา
อืม
เขาก็เลย ให้ถอน
อืม
แล้วบังเอิญมันมีจังหวะเรื่องทรัมป์พอดีก็ไปพูดกับ public ได้ว่าเฮ้ยเราถอยก่อนนะเพราะว่ามีเรื่องสำคัญมันมีเรื่องด่วนเพราะผมคิดว่าเขารู้อยู่แล้วไม่เอาเพราะภูมิใจไทยเนี่ย
ทรัมป์ด่วนกว่าทรัมป์ด่วนกว่า
ตั้งแต่เปลี่ยนโลโก้เป็นสีน้ำเงินล้วนเนี่ยมันชัดเจนว่า
ถอดสีแดงออก
ไม่เอาเรื่องแบบ
ฮะ
ไม่คราวนี้
นี้ไม่เอา
เขาไม่เอาเนี่ยมันเป็นการ ขัดขืนต่อพรรคเพื่อไทย
ถูกต้อง
คราวนี้เขาขัดขืนต่อพรรคเพื่อไทยเพื่อจะเอาอะไร
เพื่อจะเอาอะไรเพื่อยึดตาม
เออ
นโยบายหรือว่าปณิธานของพรรคว่าเขาไม่เอาเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเขาไม่เอาไง
แต่อนุทินก็ประกาศหลาด้วยว่า ต้องสนับสนุนนโยบายรัฐบาล
โอ้คุณ
มันแค่อนุทินใช่ไหม
มีคนแซวเล่นนะผมก็เขาเคารพแกนะคุณรู้จักแกนะบอกคุณอนุทินนะพ่อค้ารับเหมาว่าหารสอง
ไม่ต้องบอกงี้หรอกให้พูดไปเลยไม่ต้องไปบอกว่ารู้จักกันพูดไปเลย
เออ
คุณอนุทินเนี่ยเขาพ่อค้ารับเหมานะว่าพ่อค้ารับเหมาทุกอย่างนะหารสอง
เอาพวกเราเหมาแม่
เออยัง
หารสองหมด
ไม่คราวนี้อย่างนี้ ก็อีแค่นโยบายเหรอว่าเฮ้ยผมไม่เอา บ่อนการพนันที่เรียกว่าคาสิโนอันนี้แค่อันเนี้ยเหรอ มันทำให้ขัดใจกันขนาดนี้จนจะอยู่กันไม่ได้เนี่ยเพราะแค่เรื่องนี้เป็นนโยบายเงี้ยเหรอ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
เอาก่อนหน้าก็แลกกันเรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
มัน ไม่มีอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจอยู่เบื้องหลังใหญ่โตกว่านั้นไหม
มันก็อาจจะมีนะแต่ว่าแหมมันก็พูดยาก
เออถ้า
มันพิสูจน์ไม่ได้ไง
ไม่ถ้ามันจะมีมันคืออะไรสมมติที่ปนดคิดไว้ว่ามันจะมีเนี่ย
มันมีไอ้อันนึงพี่วิระเคยได้ยินใช่ไหมรัฐพันลึกอ่ะ
ว่า รัฐพันลึก
แต่ประเด็นคืออะไร ฮะ
Deep State อ่ะ
ได้เคยได้ยิน
มันก็
มันอยากจะทำอะไรรัฐพันลึก
เขาไม่อยากทำไงเขาไม่อยากให้ประเทศนี้มีคาสิโนไง
อ่า
หมายความว่าไม่ใช่ภูมิใจไทยอย่างเดียว
ไม่ใช่ภูมิใจไทยอย่างเดียวแต่ภูมิใจไทยก็ไม่อยากทำ
เพราะฉะนั้น เท่ากับภูมิใจไทยเนี่ยรับหมายมา
รับนโยบายไม่ใช่รับหมายรับนโยบาย
รับนโยบายมา
ไม่ใช่รับหมาย
รับโน้ต
รับโน้ตมารับส่งสัญญาณมาใช่ไหม
มา